เฮ้ยสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องไออุ่นเลิฟกินนะคะ วันนี้โบจะมาแข่งสร้างบ้าน
ใช่
เป็นแข่งสร้างบ้านแตงโมนะคะ ไปดูกันเลยไปกันไปกันไปกัน
ไป โอ
แล้วเราเลือกของกันก่อนเนาะ
ใช่
เฮ้ย มีแขกรับเชิญก็คืออินนะคะ พี่อินจากช่อง
ไม่มี
เอ้ยมี
ไม่มี
อิน อิน อินจ้า
ทิ้งทำช่องไม่ได้แล้ว
<laughs> พูดเล่น เราก็จะมาทำกันเลย
ไปไปไป
นี่ อันนี้เราต้องมีเขียวด้วย เขียวแตงโมเม็ดดำ เออใช่ แล้วเราก็ เตรียมประตูใช่ปะ เออ นี่ประตูสนิม เอ้ย ไม่เอาดีกว่า เอาประตูสวยๆ นี่ โอเค เราไปเริ่มสร้างกันเลย
ไป
มานะคะ เรามาสร้างกัน เดี๋ยวฉันอยู่ฝั่งนี้นะพี่อิน
โอเคเดี๋ยวพี่อยู่ฝั่งนี้
อืม เดี๋ยวต้องรอสีเขียวก่อนแตงโมอ่ะ
มันจะทำกลมๆยังไงวะคิดก่อน ทำทำได้แต่สี่เหลี่ยม
นี่นะทุกคน
โอเค
นี่ทุกคนดู นี่ใครทำได้บ้างปะเนี่ย นี
หนึ่งสอง่ สามสี่ห้าหก
นี่นะคะ
เอา เอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาเป็นแบบแนวนอนเหมือนของอยู่นั่น
นี่คือแตงโมครับ
บ้านแตงโมนะอย่าลืมนะ
นี่ทุกคนเราก็ทำไม่เยอะนะ อึบ อึบ นี่ อ่ะ เอาแค่นี้หรือเปล่าดี อืม แตงโมก็ เราน่าจะใช้อันนี้นะทุกคนจะได้เร็ว นี่ ให้ใช้ได้แล้วนะ
อือฮึ
เราก็จะทำอีกบล็อกหนึ่งตรงนี้นะ คือ
มันเท่ากัน
ได้แล้ว
ใช่เท่ากันไหมวะ
นี่ เท่ากันเรียบร้อยแล้วนะ
มันเท่ากันไหมวะ
แล้วเราก็เอาประมาณตรงนี้
โอเคเท่ากันละ
คือ นี่ ก็เอามาเริ่มกันตรง นี้ เอาเฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ นี่ทุกคนนะ มันมาจากแถงตรงนี้ให้ด้วยนะ นี่เราต้องเอาทำเอง ไม่รู้มันเป็นไรอ่ะ
โอเค
นี่อ่ะมันแถมตรงนี้ให้เลยอ่ะ นี่ทุกคนเราต้องลบตรงนี้นะ ยากจริงๆนะทุกคนเนี่ยเราน่าจะยากเฮ้ยเดี๋ยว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  เราต้องลบตรงนี้ด้วยนะ นี่ บ้านแตงโมบ้านแตงโมไม่มีเวลาจำกัดนะ
เวลาไม่จำกัด
เอาสีแดงนะ เดี๋ยวเอาสีดำก่อน นี่โอเม็ดโอเม็ดแตงโม หนึ่งสองก็คือ นี
ถ้าทำแบบนี้บ้าน่มันจะเล็กเกินไป ต้อง
อย่างนี้นะครับ หนึ่งสอง ก็เอาตรงนี้ เราว่าไม่ได้เนาะ
โอเคประมาณนี้
โอเคได้อยู่ อืมตรงนี้ตรงนี้ กดหนึ่งสอง หนึ่งสองอึ๊บ
เอ้ย
นี
เอาอีกรอบ่หนึ่ง
อย่างนี้เลยเนาะแต่ไม่รู้ว่ามันเท่ากันหรือเปล่าต้องดู
อืม
เอ็นดูให้หน่อยดิว่ามันเท่ากันไหม
เท่ากันนะ
โอเค ผมว่าเราทำกันแบบนี้ จะได้ง่ายเนาะ
อืมใช่มาก
นี่ นี่ไง ตรงนี้ก็
เดี๋ยวดูก่อนควรจะทำยาวกว่านี้ไหม
เอ่อ สีแดง
ควรจะทำยาวกว่านี้เพราะว่ามัน อัน บิ๊กมากมันบิ๊ก
นี่ นี่ เออนี่แหละนี่แหละได้แล้ว แล้วต้องมีสีเขียวอ่อนด้วย อย่าอย่าลืมสีเขียวอ่อนนะครับ ไหนนะเขียวอ่อนเขียวอ่อนเขียวอ่อนนะอันนี้แหละ เข้มกับอ่อนก็มันก็เหมือนกัน โอ้โหอินดูอินนี่ มันว่าน่าจะดีนะ
บ้านใหญ่เวอร์บ้านพี่
โอ้ my god ทุกคนดู ดูของอินนะคะพี่อินนะคะเนี่ย โอ้โหจะกะอะไร
เฮ้ยจะข้ามละเดี๋ยวเอาคู่กลางวันกลางคืนมาก่อน
จะกะ แก้ จะกะแก้วมังกรอ่ะ ของอินอ่ะ
มันบิ๊กมาก
ไม่ได้บิ๊กหรอก มันเหมือนอะไรนี่แหละ
ถ้าถ้าถ้ามันเป็นวงรีนะมันจะเป็นเหมือนแก้วมังกรเลยแหละ
<laughs> ทุกคน โหวตให้ด้วยนะคะว่าของใครสวย
จะ
ของอินกับของไออุ่นเนาะ
จะสร้างเป็นเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพากันทัวร์บ้านเนาะ
ใช่ อืมแบบนี้เลย
เอาตู้กลางวันกลางคืนมาเลย อืม
อืม เราก็จะทำสลับกันไปสลับกันมา อย่างนี้เนาะ รักก็คือรักหลงก็คือหลง อยากถามลุงตรงๆห้าพันได้ตอนไหน หนูยังไม่ได้เลยนะไม่รู้ทำไมถึงไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามารีบสร้างกันมาอยู่ในช่วงสมาธิตั้งสมาธิ ในช่วงตั้งสมาธินะครับ ตั้งสมาธิเราต้องไม่พูด
น้ำมัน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 
ไม่ใช่หรอกไม่ต้องพูดเราต้องมีสมาธิไป
ไอ้ผมว่าเป็นทิ้งตัดไปอีกตอนหนึ่งเลยก็ได้นะ
นี่นะคะนี่คือแตงโมสลับสี <laughs> ดูของอินโอ้โหอะไรเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะทุกคน <laughs> มันคืออะไร แตงโมมันต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอินทำไมของเธอเป็นอย่างนั้นอ่ะ ดูตรงนี้ก่อนไหม ตรงนี้ก็สวยนะ แต่ดูของอินนี่แหละ มันเหมือนอะไรบางอย่างบ้านอ่ะไม่ใหญ่มากเนาะถ้าเอาใหญ่มากมันก็ไม่สวย เอาบ้านเล็กๆนี่แหละ ที่เกียจสร้างนะครับ นี่ ช่วงตั้งสมาธิเสร็จแล้วเดี๋ยวสีแดงเนาะมาทำสีแดงกัน ฟึบฟึบมามา
นี่อันนี้พิงใช้มือเปล่าทั้งหมดเลยนะเนี่ย
สีแดงครับ
โอ้ มันงานหน้าเลยมาก
อืม
จึ๊บชึบ ชึบ ชึบ ก็เหลือพื้นอีกโอ้ยให้ตายเถอะ
พื้นฉันทำเรียบร้อยแล้ว
ชึบ ชึบ
โอ้ฟืดผลไม้ก็มา
เอ้ยฉันตก
ใกล้เสร็จแล้วนะ
อือ
ถ้าเสร็จแล้วนี่ดีนะ
ต้องตกแต่งอะไรแบบนี้ด้วยนะ น่าจะทำเป็นแตงโมสี่เหลี่ยมน่าจะง่ายกว่านะ
เต็มแล้วมันโอเค จัดไปหลังคาน้องๆหลังคาสีแดงธรรมดานี่แหละ ขี้เกียจทำ โอ้ยฟิตผลไม้ก็มา นี่เราต้องดูนะครับว่า ต้องดูเม็ดก่อนว่าเม็ดมันอยู่ฝั่งไหนเนาะ เออไม่ตรงก็ช่างวะขี้เกียจ เราต้องดูนะครับ หนึ่งสอง
เม็ดมันไม่ได้ตรงกันแบบอะไรขนาดนั้นนะ ใช้มือเปล่าทำทั้งหมดเลย
เหมือนกันแต่เราใช้แค่อันนั้น นิดเดียว อมฟุตฟิตผลไม้ก็มา
เหลือแต่ส่วนสีแดงของพี่
เสร็จแล้วเดี๋ยวทำประตูก่อน
เอื้อ
เสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาทำประตูกันก่อนเลย มาตกแต่งกัน กึ๊บอืม อมฟุตฟิตผลไม้ก็มา เสร็จแล้วไฟแค่นี้ก็บอก เราจะทำเตียงไว้ตรงนี้เนาะ เตียงเราก็ได้แค่นี้แหละ ฟุตฟิตผลไม้ก็มา เตียงก่อน เป็นไงทุกคน ถ้าถ้าเสร็จแล้วไปเจอกันค่ะนะคะ ทำอะไรอ่ะ ให้เสร็จแล้ว มาดูบ้านของดิฉันก่อนนะเดี๋ยวพาทัวร์
อืม
นี่คือบ้านแตงโมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูส่วนด้านนอกนะ นี่คือส่วนด้านนอก โอเค นี่นะคะอันนี้คือ
ลองเข้าไปดูดิ
อันนี้คือทีวีเนาะแล้วอันนี้ก็นั่งนะคะ
เอาเฮ้ย
ทีวีแล้วก็นั่งอันนี้ก็เป็นที่นอน
อืม
อันนี้เป็น
หนักหมูห้องแม่เหลือเกินเปิดแอร์หน่อยแล้ว
ที่ล้างเท้าตอนนอน
เปิดแอร์หน่อย หนักหมูเหลือเกิน
และอันนี้ก็ห้องครัว
หมูอะหมูไม่มานอนกับพระ
นะ ไอ้อุ่น
หมูบอกว่ารำคาญพี่อิงกับไออุ่น เสียงดัง หมูนอนไม่หลับ
ถ่ายยูทูบอยู่
เอาเหรอ อัดอยู่เหรอ
อืม
อ้าวแม่เก็บเอง ลูกนะลูกหมู ลูกหมู
นี่เสร็จแล้วรีวิวเสร็จแล้วไปไปบ้านอินกัน
บ้า
อัดยังไงวะ
ทำไมกระถางไอ้อุ่นไม่ไม่
นี่ในบ้านอิน
นี่บ้านหลังใหญ่
<laughs> ไหนเจ้าของ
ไม่แตงโมอย่างตลกอ่ะ
เออเจ้าของบ้านพาทัวร์ดิ
มานี่เลยหน้าบ้านก็จะเป็นประตูรุ่นใหม่เก้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ร้อยบาท เฮ้ย
ขึ้นไม่ได้
กระโดดดิ
กระโดดกระโดดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบโอเค
กระโดด เออ
อะไรเนี่ยในห้องครัวเหรอเนี่ย
อันนี้ห้องครัว อันนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าว
อืม
มีเตียงด้วย
ไม่มีเตียงเหรอ
เตียงนี่ไง
โอ้โหมีประตูขึ้นเตียงด้วย
อันนี้เป็นที่กั้นไว้ ที่ไม่มีอันเหมือนของไอยูนไงปะโถ
เออ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แค่นี้ก็ต้อง อะไรต้องอะไร
ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ กดอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วู้
ไม่
บาย
เดี๋ยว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 
อินขอพัดลมให้แม่หน่อยเหรอ
เดี๋ยวบายก่อน
แม่จะตายละ ร้อน
เอาพัดลมให้แม่พี่นะ
บายนะ